เราพูดแม่ชแนลเลยค่ะ วันนี้เรามาเล่นเกม Sakura Simulator นั่นเองค่ะโอ้โห วันนี้เราจะมารีวิวบ้านสีเทาสุดหรูนั่นเองค่ะ โอ้โห ถ้าอยากรู้แล้วไปดูกันเลย นี่ อันนี้เราก็ใช้รถเป็ดอีกเช่นเคยนะคะ อันนี้เราไม่ต้อง แบบว่าเปลี่ยนสีรถแล้วเพราะว่าเราไม่อยากเปลี่ยนนะคะไม่อยากเปลี่ยน ไม่อยากเปลี่ยนเลย ไปตรงหน้าเลยนะคะ ไปตรงหน้าข้างหน้าเลยอุ้ยเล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 ย โอเค ทุกคนจำรถนั้นได้ไหม โหแรงมากแต่เรายังไม่รู้รถสีส้มมันเป็นยังไงอ่ะ นี่ไงมาละ อันนี้เรานั้น จะไม่ใส่ชื่อสีเทาไม่สวยเข้าใจไหมมันไม่สวย โอเคจอดเรียบร้อย นะคะ โอเครีวิวเลย นะออกนอกบ้านก่อน โอเค หน้าบ้านก็จะเป็นอย่างนี้นะคะโอ้โห มาปุ๊บเจอลูกกรอบแมวยักษ์เลยนะคะนี่ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นประตูนะคะตรงนี้ก็น่าจะเป็น ห้องรับแขกกับทีวีโอ้โห ทำไมต้องตั้งสูงด้วยอันนี้ก็คือชั้นวางหนังสือนะคะเอามาทำไมก็ไม่รู้แล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะคะน่าจะเป็นที่นั่งอ่านหนังสือแหละอันนี้น่าจะเป็นโต๊ะรับอาหารนะคะห้องครัวมีตู้เย็นมีซิงค์มีอ่างล้างมือมีตะเกียบนะคะและมีต้นไม้ต่างๆนะคะ โอเคต้นไม้ฉันเก็บของพวกนี้ ตรงนี้เป็นโรงอะไรอะควร โรงเก็บรถดีกว่านะคะตรงนี้ก็จะเป็นกบลูกแมว ขึ้นไปคือบันไดนะคะก็จะมีเปียโนห้องนั่งเล่นแหละ ห้องนั่งเล่นห้องทำงาน ห้องน้ำมีชักโครกกระดาษทิชชู่มีไฟด้วยนะคะมีฝักบัวมีซิงค์มีตู้เก็บของอะไรพวกนี้ โอ้ย แล้วก็มีกระจกนะคะแล้วก็ต้นไม้ก็หักออก มา โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอน ห้องนอนอะไรดี ห้องนอนก็ไม่รู้แต่รู้แค่ว่าเป็นห้องนอน มีตู้เสื้อผ้า2ตู้นะคะ แล้วก็ ชั้นเก็บของแล้วก็เก้าอี้เตียงนอนแล้วก็รูปภาพแมวที่เราเจอตรงข้างล่างค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ติดทีวี อันนี้น่าจะเป็นที่เก็บของต้นไม้นะคะ อันนี้ก็เป็นห้องนอนเหมือนกัน นะคะ ห้องนอนก็จะเป็นอย่างนี้เลย มีตู้เสื้อผ้า มีชั้นเก็บของตู้เสื้อผ้า2ตู้อีกแล้ว และต้นไม้นะคะ แล้วก็กรอบรูปแมวต้นไม้พวกนี้ต่างๆนานาแล้วก็เตียงนะคะ โอเค โอ้ย ออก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  นะคะ เฮ้ย มีระเบียงบ้านด้วย มีที่นั่งด้วย โอ้โห ชิงช้าเนี่ย ขยับไม่ได้ด้วยประเด็น โอเค ลงไปข้างล่างกัน ลงไปข้างล่าง นะ สภาพก็เป็นอย่างนี้เลย โอเค เราจะเอารถเป็ดไปหารถสีส้มพิสูจน์ว่ารถสีส้มนั้น จะแรงกว่ารถสี อันที่เราทำคลิปเมื่อก่อนไปนะคะ เพราะว่าคลิปเมื่อก่อนเราทำรถสีส้มคว่ำ ใช่มันคว่ำเลย ไม่รู้ทำยังไงให้มันคว่ำนะคะ เลยลงไปโอ้ อือฮึลงไปอย่างนี้เลย โอเค เวลาลงนี่เร็วๆ เวลาทำอะไรนี่ช้าๆ ใช่ไหมทุกคน หรือว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ให้กด1ไม่ใช่ให้กด2นะคะ โอเค มาถึงแล้ว อันนี้ลองไปแล้ว อันนี้ยังไม่ลอง แค่มาลองกัน อุ้ย ไปไม่ได้เลย ชมปุ๊บพังปั๊บเลยรถเป็ดเนี่ย รถเป็ดเอาออกไปแล้วนะคะ โอ้โหโอ้ยเนาะ จำได้ไหมสภาพเมื่อก่อนนี้เป็นยังไง ก็ เละเป็นโจ๊กเอ้ย บอกเลยเละเป็นโจ๊ก โอ้โห เร็ว เร็วมาก เร็ว เร็วกว่าคันนั้นอีก โอ้โห เกือบแล้วไม่ล่ะเกือบไม่ได้ขับแล้วไม่ล่ะอุ้ยเกือบของแท้ เกือบของแท้อันนี้ ให้กดทีเดียว อุ้ยทำไมผู้หญิงเขาหยุดอ่ะไม่รู้เราก็ไม่รู้ ดิฉันไม่รู้อะไรเลย โอเค เจอ โอเค เรานั่งกันไปเลย อุ้ย อุ้ยรถไม่แรงเลยอ่ะ รถไม่แรงเลย รถก็ แรงอยู่ แต่เราไม่ได้กดคันเร่งเยอะๆไงมันก็เลยเป็นอย่างนี้ สภาพ สภาพไม่โอเคเลย นะ เราลองไปขับอันนี้ดู โอเค พอใช้ได้ ขออนุญาตไอก่อนนะคะ โอเคเมื่อกี้ไอต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่ามันทนไม่ไหว อุ้ย โหไม่ดูตาบ้าตาเรือเลย โอเค ตอนนี้เราเดินทางมาเป็นกี่กิโลแล้วเนี่ยจะไม่ถึง ความแปดสีอันนี้เลย ดูซิว่า มันสามารถเปลี่ยนสีได้หรือไม่ โอเค อันนี้ก็คือแบบว่าเวอร์ชัน แบบก็ไม่แบนมากนะแต่ตอนที่ดูมันอาจจะเป็นแบนหน่อยนะ อ้าวอันนี้ ไม่สามารถทำได้ โอเค แป๊บนึงนะ นี่คือรถอะไร รถล่อนหุ่นได้ ว่าสร้างรถล่อนหุ่นได้ เราลองเอารถคันอื่นที่ไม่ใช่รถซ่อมซิไม่ใช่รถอันนั้นด้วย เอารถนี้ดีกว่า อุ้ยเร็วเหมือนกันนะเนี่ยไม่แพ้กันเลย โอเคแล้วคน รถสีส้มก็ถือว่าไม่ผ่านมากนะคะ อุ้ยเไปแล้วไหมล่ะ โอเคนะ อันนี้ไม่เสียตังค์ฟรี โอเคอุ้ยร้อนเหมือนกันนะเนี่ย แรงเหมือนกันนะเนี่ยไม่แรงไม่ได้นะ แรงหยุดเดินเยอะ หยุดเดินตลอดเลย โอเคนะ เราก็จะไปตรงนั้นเลย เราได้ผ่านซะเสียก่อนนะคะ ไปได้เลยโอ้โห เราจะไม่เบรกนะคะเราไม่เบรกดูว้าว ว้าว ข้ามไหม นั่นไงข้ามตีลังกา3ตลบนะคะ ยังพอใช้ได้แต่หน้าตาน่าจะดูไม่ไหวแล้วนะคะ เมื่อกี้เห็นไหมตีลังกา ตี ลังอากา3ตลบนะคะ โอ้ยออกไม่ได้สักที โอ้ยวันนี้จะได้ไปไหนไหมนะ เราจะไม่ใช้รถผอ.นะคะเพราะว่ารถผอ.ก็แรงแต่ไม่แรงเท่ารถสีส้มสีน้ำเงินมันออกจะ ช้านิดนึงนะคะอุ้ย อุ้ยผอ.ไม่เป็นอะไรทุกคนผอ.ไม่เป็นอะไรเลย ล่าสุดรถโดนผอ.ไม่เป็นไรเลย เจ๋ง อันข้างซ้ายก็คือพวงมาลัยนะคะเบรกก่อน ไป โอเค จะได้ไหม ไปตามกันเลยนะคะกับรถสีส้ม แต่ยังรอดนะคะรอด ไม่เท่ารถสีส้มนะคะรถสีส้มนั้น ทุกคนนะเราต้องกะระยะไงอ่ะ คอมเมนต์มาที อุ้ย สวนสนุกไม่อยู่ตรงนี้แล้วไม่อยู่ตรงนี้แล้ว อยู่ตรงนี้สวนสนุกอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะ ถ้าอันนี้ได้จะจบคลิปเลย ไม่ได้สักที เพราะว่ามันก็ผ่านมานานเกินไปแล้ว นานพอสมควรด้วย และดูสภาพรถ และ มากเลย ขอให้ได้เงิน20,000เฮ้ยถือว่าอันนี้น่าจะไม่ผ่าน ถ้ารถอีกคันหนึ่งที่ไม่ใช่รถสีน้ำเงินนะคะไม่ผ่านนั้นเราจะเอารถสีเงินให้จบๆไปคลิปเลยนะคะ ตอนนี้เราได้เห็นสภาพรถเป็ดน้อยของเราแล้ว เราจะให้เป็ดน้อยไปพักผ่อนก่อนเสียเถอะ นะ โอเค รถคันนี้ กดทีเดียวจะถึง100ไหมนะโอ้โห แรงนะ กดทีเดียวไม่ถึง100แต่ดูสภาพโอ้โหเมื่อกี้กด เรื่อยๆโอ้โห แรง แรงกว่ารถคันอื่นอีกนะว่า แรงมากเวอร์ แรงมากโอ้โห แรงขนาดไหนจมไปอย่างนั้นน่ะ โอ้ เมื่อไหร่เราจะได้ เหมือนรถผอ.เลยไหม แต่คนละแบบนะแต่ไฟเหมือน เมื่อกี้ถึง100ไม่เห็นจะเร็วเลยเนาะเหมือนแบบว่า19 18 17เท่านั้นเอง แต่พอเราดูดีๆแล้ว ก็เร็วไม่แพ้กันนะคะไม่แพ้เลยเมื่อกี้ไม่น่าพูดเลยนะ ก็ ว้าว อุ้ยหมุนได้310องศาเลยนะเนี่ยอุ้ยเราต้องไปทางโอ้เหือก นะคะไปเลย โอ้ได้ไหมเนาะ ได้สิได้สิ ได้ต้องได้ไม่ได้ไม่ได้นะ โอ้ไม่ได้นะควร อดเลย แต่เราไม่ยอม เพราะว่า อันนี้ ยังไม่รอบร้านนะคะ ยังไม่ร้านเราก็ยังไม่ยอม เมื่อกี้มันเลยเลยอ่ะคุณ เลยเลยอ่ะ ถ้าเอามอเตอร์ไซค์ถ้ารถคันสีน้ำเงินเรายังกะระยะไม่ถูกและมันเยอะเกินไปนะคะ เราจะเอามอเตอร์ไซค์นะคะ ใช่ กะให้ถูก อุ้ย กะเบี้ยว เบี้ยวเกิน อันนี้ยังรอบที่สองไม่เหมือนรอบคันนั้นนะคะ กี่รอบก็ไม่รู้ โอเค ตรงนี้เลยเลี้ยวงั้น เลี้ยว เลี้ยวเลย เรายังให้อภัยได้อยู่นะคะ ยังให้อภัยได้อยู่ โอ้ อันนี้ไม่ได้แล้ว เรารับไม่ได้แล้ว เราจะไม่เอาคันสีน้ำเงินแล้ว ขออนุญาตด้วยนะที่ไม่เอาคันสีน้ำเงินเพราะว่า เราไม่ต้องการอีกแล้ว มันเสียไปแล้วสามคัน คันสีส้มก็ยังไม่ได้ทำ เฮ้ย เสียไปแล้ว เราต้องเอามอเตอร์ไซค์แทนเพื่อเป็นการจบคลิปนะคะ มันไม่ได้สักทีเลย มา โอ้โห แรงขนาดไหน จะพอดีนะ อุ้ย รอยรถ โอ้โห ทำไมมันจะเป็นอย่างนั้น เป็นอะไรได้ไง วู้ วู้ อุ้ย รถไฟลอยฟ้าได้ เท่เลย ได้แล้ว จบคลิปกัน สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย